ถ้าคุณผู้ชมได้เห็นภาพภาพนี้คงจะร้องอ๋อกันบ้างละค่ะ นี่คือภาพที่สื่อหลายแขนงนะคะ เขาเรียกกันว่าไม้ล้างป่าช้าหรือว่าเครื่อง จี ที สองร้อย ที่ปัจจุบันนี้ไม่สามารถจะใช้งานได้แล้วนะคะ หลังจากที่ศาลอังกฤษมีคำพิพากษายึดทรัพย์นายเจมส์แมคคอมิกค่ะ เป็นคนที่เอาเครื่องตรวจวัตถุระเบิดปลอมเที่ยวไปหลอกขายหน่วยงานรัฐหลายประเทศรวมถึงกองทัพไทยด้วยนะคะจนกระทั่งต้องมีคำสั่งยกเลิกไม่ให้ใช้งานอีกเพราะไปตรวจสอบแล้วมันไม่สามารถใช้งานได้จริงๆค่ะถ้าพูดถึง จี ที สองร้อย คุณผู้ชมที่ติดตามข่าวมาตลอดน่าจะนึกถึงดรท่านนี้ค่ะ ดรเจษฎาเด่นดวงบริพันธ์ อาจารย์จากคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เพราะว่าอาจารย์เอกเป็นคนออกมาเปิดโปงเครื่องตรวจจับวัตถุระเบิดลวงโลกชิ้นนี้ค่ะ ช่วงนั้นนี่อาจารย์ต้องไปออกสื่อหลักอยู่หลายรายการนะคะ เพื่อที่จะไปไขความกระจ่างให้กับสาธารณชนค่ะ ถามว่าทำไมอาจารย์เอกถึงได้เชี่ยวชาญด้านนี้มากนัก ต้องย้อนกลับไปตั้งแต่สมัยวัยเรียนค่ะ อาจารย์ชอบเรื่องราวที่เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์มาตั้งแต่เด็กๆแล้ว ทั้งการอ่านวารสาร อ่านการ์ตูนที่เกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์ ดูหนังก็ชอบนะคะ ที่ดังๆเนี่ยก็มีเรื่อง Star Wars หรือว่า Star Trek ค่ะ แต่จุดเปลี่ยนของอาจารย์ที่มาสนใจเรียนวิทยาศาสตร์เนี่ยตอนนั้นต้องย้อนกลับไปตอนมัธยมที่ไปเรียนชีววิทยาก่อนถึงขั้นได้รับทุนพสวทนะคะ ทุนนี้เป็นทุนที่เขาส่งเสริมให้เรียนวิทยาศาสตร์โดยเฉพาะค่ะ ทีนี้หลังจากจบวิทยาศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตนะคะจาก University of Edinburgh ก็มาเป็นอาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์ของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจนถึงปัจจุบันค่ะ ส่วนตอนนี้ออกมาเปิดโปงเครื่อง จี ที สองร้อย นะคะว่ามันไม่สามารถใช้งานได้จริงๆค่ะ อาจารย์ไปร่วมกับชุมชนวิทยาศาสตร์ว่ากอของ website พันทิปนะคะให้ช่วยกันชี้แจงข้อเท็จจริง แล้วก็ความไม่ชอบมาพากลพาให้เห็นกันจะๆเลยค่ะว่าระบบวงจรภายในหน้าตามันเป็นยังไงจนตอนนั้นทางหน่วยงานภาครัฐก็มีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบนะคะผลปรากฏว่ามันใช้งานไม่ได้ ก็ต้องนำไปสู่คำสั่งระงับการจัดซื้อค่ะช่วยประหยัดงบประมาณของประเทศไปได้หลักพันล้าน ไม่ใช่แค่เรื่อง จี ที สองร้อย นะคะที่อาจารย์มีบทบาทค่ะอาจารย์ยังเป็นนักวิชาการที่พยายามไขปริศนาประเด็นต่างๆที่สังคมกำลังถกเถียงกันอยู่ค่ะแล้วก็ยังมีผลงานงานเขียนเป็นผลงานตีพิมพ์ระดับนานาชาติถึง ยี่สิบสาม เรื่องรวมถึงยังได้คัดเลือกเป็นพลเมืองคนกล้าในเวลาต่อมาด้วย ทุกวันนี้อาจารย์เอกยังคงทำหน้าที่เป็นนักวิทยาศาสตร์เพื่อสังคมนะคะรวมถึงยังตีแผ่เรื่องราวของวิทยาศาสตร์ที่ลวงโลกด้วยการใช้หลักการวิทยาศาสตร์ที่แท้จริงค่ะทั้งหมดนี้คือคนในข่าวในวันนี้ค่ะ
เราต้องไปตรวจสอบสภาพอากาศกันนะคะ วันนี้ดินน้ำลมฟ้าพยากรณ์จะพูดเรื่องของฝนล้วนๆเลยแหละค่ะ และจะมีพายุมาถึงไทยอีก เราไปติดตามรายงานกันค่ะ
ดินน้ำลมฟ้าพยากรณ์วันนี้ยังคง